โอเคครับ เออหลังจากที่เราทำตัว Gurren Lagann ไปนะ อันนี้ก็มาต่อกันที่ เอนคิ ถ้าผมเข้าใจผิดนะ มันน่าชื่อเอนคิแล้วก็ Enkidu แล้วก็ Enkidudu นะครับ เดี๋ยวมา ลองแกะกันเลยนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นกล่องที่หลายคนตามหาแบบเบิ้ลๆเยอะหน่อย เพราะว่า มันมีหลายร่างเนาะ แบบว่า Gurren Lagann ก็อาจต้องใช้ กี่ตัวดีกว่า คือถ้าใครเก็บแบบกะเอามันนะคือกับ จะวางโชว์ให้ครบทุกหมวดอะของ Gurren Lagann ก็จะต้องมีสามกล่องใช่ไหม ก็มี เป็น Gurren Lagann แล้วก็แยก Gurren Lagann แล้วก็ Gurren Lagann เป็น part ไว้เตรียมติดปีก แต่ของเอ็นคีนี่ก็สามกล่องเหมือนกัน ก็อ่ะซื้อกันสามชุดถ้าใครแบบว่า เอาจริงเอาจังมากๆเนี่ยมาเริ่มที่ใบประกอบเป็น แผ่นเดียวหน้าหลังเหมือนของ Gurren Lagann แต่เหมือนจะง่ายกว่านะ เพราะว่าหลังมันดูแบบชิ้นส่วนมันดูน้อยๆ แต่ว่าแต่ว่าด้านหน้าก็ก็เข้มอยู่ ก็หลายส่วนอยู่ ว้าว ว้าว อันนี้ทำสีให้ ทำสีชิ้นสี gunmetal กับสีขาวบนแผงสีเขียวอะเอาเรื่องมากๆนะอันอันนี้ สุดยอดสุดยอด คือทำบนแผงสีเขียวไว้นะ ไม่ได้ทำบนแผงสีขาว จริงจริงๆนะอันนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนสีเขียวอันนี้มีลงสีให้ไหม อ๋อมีที่ลำตัวใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็ หัว เป็นสีเขียวที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะเนี่ยนี่ คืออาจจะหาพ่นยากนิดนึง ถ้าใครจะทำสีตามนี้ แล้วก็แผงสีเขียวเมื่อกี้มีสองแผงเนาะ แล้วก็ แผงสีขาวอีก แผงสีขาวไม่เยอะนะ แล้วก็ มี สีอันนี้ไม่ได้ลงสีให้ก็ได้พ่นสีตามที่ชอบไปได้เลยนะ ไม่ต้องมาพ่นอะไร แล้วก็เหมือน Gurren Lagann นะครับ ไม่มีสติกเกอร์อีกแล้ว อันนี้แผงสีขาวชิ้นหน้าเป็นพวกแขนขา แล้วก็แผงสีน้ำตาลที่เป็นพวกข้อต่อมั้ง ใช่ไหม เอ่อ อ๋อ เป็นลำตัวนะครับแต่ชิ้นส่วนเล็กๆตามตัว งั้นเดี๋ยว ผมไปประกอบแล้วเดี๋ยวไอ้ทำสีบางส่วนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบแล้วก็ทำสีตัว เอ็นคิมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนี่นะครับ ก็ส่วนที่เราทำสีไปเนี่ย ก็จะมีแค่ไม่กี่ส่วนครับ ก็มีสีดำ ผมทำเป็นดำแบบเมทัลลิกนะครับ ก็ ใส่สะท้อนเห็นตัวแสงด้านในเลย ก็คือแต่เดิมอะผมว่าเขาให้สีมาอ่อนไปหน่อย ก็ก็ไปทำเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ แต่เดิมมันจะเหมือนจะเกือบขาวเลยอะ ตอนแรกจะทำสีเงินแล้วพอดูต้นฉบับแล้วมันออกดำนี่นะ ก็เลยทำเป็นสีนี้ครับ แล้วก็ส่วนสีน้ำตาล ตอนแรกเขาให้มาจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนวลๆนะครับ ก็ไปทำให้มันแบบมีเกล็ดเมทัลลิกเข้าไปนะครับ อืม ก็มันจะเป็นส่วนตามข้อต่อแล้วพวกนี้สีน้ำตาลก็ทำเข้าไป แล้วก็ส่วนสีขาวเนี่ยดั้งเดิมเลยผมว่า มันก็เงาสวยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสีเขียวด้วยส่วนสีเขียวก็ไม่ได้ทำคิดว่ามันเป็นสีเฉพาะตัวนะครับ ก็ ถ้าทำมาทำยากแล้วก็สีก็สวยแล้วด้วย ก็เลยปล่อยไว้นะครับ มา ที่ ตัว อะไรกันดีเอ๊ะเริ่มที่หัวก็ได้ มันไม่หัวหรอก มันคือหมวกเนาะ หมวกเดียวกับของ Gurren Lagann เลย ซึ่งเราสามารถเอาหมวกเนี้ยไปใส่ให้ Gurren Lagann ก็ได้ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ไปใส่ได้ ถ้าใครอยากโมก็ ตัดหั่นแล้วก็เอาไปใส่ Gurren Lagann ตอนเป็นการตอนกำลังแปลงร่างครั้งแรกก็ได้นะครับ อันนี้ แล้วก็สไลด์กว่าอ่าส่วนวงแหวนอันนี้นะครับ คือพลาสติกของมินิพาเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่ มีน้ำมันผสมเยอะกว่า เยอะกว่าตัวเซนไตทำให้รายละเอียดไม่คมนะครับ แต่ว่ามันทำให้มันไม่หักง่าย มันก็ยังบิดได้นิดนึงนะครับ แต่มันก็หักได้แหละ แต่ว่านั่นเป็นเหตุผลที่มินิพามันแพงกว่าตัวเซนไตเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เกาะไหล่สามารถเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็แขนเนี่ยจะมีข้อต่อหลายส่วนเลยทีเดียว ก็ ขยับได้เยอะมาก หมุน แล้วแขนเนี่ยเป็นจุดที่ประกอบไม่กี่ชิ้นด้วยนะครับ ก็คือทำทำมาได้ดีมาก ในการประกอบไม่กี่ชิ้น แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของการผ่ากลางแบบไม่เกรงใจใครนะครับ คือ เขาก็ทำ undergate ซ่อมมาแล้วแต่ว่ารอยผ่ากลางก็ค่อนข้างเยอะ เอ่อต่อมาต่อมาที่ติดดาบไม่มีอะไรเนาะก็คือดาบนี้ สามารถ ดึงออกมาใช้ได้ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้มันมีผ่ากลางอยู่ ค่อนข้างเด่นเลย การประกอบนี่ก็ง่ายกว่า Gurren Lagann ด้วยนะ คือชิ้นส่วนจะ sample อ่ะมันจะประกบหนึ่งทีสองทีก็ก็เป็นอันแล้ว มีการปิดข้อต่อไม่เยอะเท่าไหร่ เอ้ยปิดปิดปิดผ่ากลางไม่เยอะ นะครับ แต่สีอะสีสวย จริงๆมันก็เพราะว่าเป็นสีขาวเนาะมันก็เลยแบบรอยผ่ากลางอะไรก็เลยไม่ไม่ดูเป็นปัญหามาก ส่วนของด้านหลังก็สีดีนะครับมี ตามตัว และก็อุปกรณ์ที่เขาให้มา ก็มี มือเปลี่ยน มือแบมือแบสองคู่นะครับ แล้วก็มือกำสองคู่ แล้วก็มือสำหรับถือดาบสองคู่ ก็คือให้มาเยอะมากเพราะว่ามันมีร่างที่มีสี่แขนก็เลยให้เยอะนะครับ อย่ามาลอง action กันในร่างนี้สักหน่อยอยากขอเปลี่ยนมือ เป็นมือเราที่ถือดาบ ได้เอ็นคิหนึ่งนี่ผมว่ามันก็เท่ดีนะเอ็นคิเฉยๆเนี่ย ชึบ จริงๆผมก็ยังไม่เคยถือดาบเลยนะเดี๋ยวลองดู ว่ามันจะเป็นยังไง ชึบ มันมีข้อเสียด้วยนะครับว่าเวลาเราติดอันเนี้ยมันจะทำให้แขนมัน ลงมาได้ไม่เยอะ ถ้า ถ้าถือดาบแล้วก็ออกได้เลย มันจะได้ ไม่ขัดขยับมา ชึบ โอ้ สุดเท่ อ๋อแล้วก็จุดขยับจุดขยับมันมี อีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงหน้าอกเนี่ยเราสามารถขยับเดือยปากมันได้ ขยับปากนี่ขยับก็คือขยับเอวนั่นแหละแล้วปากของกันเมงก็ขยับ ลืมให้ดูข้อต่อส่วนเท้าด้วยส่วนหนึ่งอ่าอันนี้ก็เยอะนะครับ ทำจุดขยับได้ดีมากเลยตัวนี้ แล้วก็ เรียบร้อยเอ็นคินะครับ โอ้ขาบิดขานี้ก็ยังไม่หลุด โอเค เอ็นคิเท่มากนะครับ ต่อมาก็ต่อกันที่ร่างถัดไป ร่างถัดไปเนี่ยเราก็จะเอาเกราะส่วนบนออก ของผมอาจจะออกยากนิดนึงเพราะผมทำสีอ่า มันจะดึงออกอย่างนี้เลยนะครับก็อันนี้ก็ของ เอ็นคิเฉยๆ แล้วก็มาที่ Enkidu Enkidu นี่เป็นร่างบทผมเลยเนี่ย เทมา หัวโมฮอค ชึบ นี่ ก็ ที่จะเปลี่ยนไปก็คือ มันจะไม่มีหมวกอันนี้ละมันจะใส่ มีดเข้ามาแทนร่างหลังจากที่โดน Gurren Lagann เล่นงานไปครั้งแรกนะครับก็จะเห็นร่างนี้น่าจะบ่อยสุดในเรื่องแล้วแหละร่าง Enki Enkidu นะครับ อันนี้ที่อันฟ้องสองวันเลยอะชุบไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่ โอเค ซึ่งร่างนี้ ที่พิเศษคือมันสามารถเอา อันนี้ออกมาได้นี่แล้วก็เอามาถือ ชืบอย่างนี้ เท่มาก เป็นตัวที่แบบว่าในชุดใครอาจจะเล็ง Gurren Lagann แต่ผมว่าเอาทั้งคู่ไปแหละเพราะว่าตัวเนี้ยพอเล่นแล้วอะผมก็ประทับใจมากเหมือนกันนะมันก็ ทำมาดีอะตอนแรกกับว่าตอนแรกผมทำสีสีดำกับสีน้ำตาลก่อนก็เลยแบบว่าไม่ได้ดูว่า มันมีลูกเล่นอะไรบ้างก็คิดว่าเออมันก็คงไม่ดีเท่า Gurren Lagann หรอกมั้งมันเป็นตัวรองอะมัน ต้องเลยต่อดูไม่เจอ undergrade ไม่เจออะไรแต่พอตัดแผงสีขาวแล้วอะก็เจอว่าเออมันก็ undergrade เยอะเหมือนกันนี่ว่า ก็ดูทำมาตั้งใจ และต่อมาชิ้นส่วนของ Enkidudu Enkidudu นี้อาจจะเป็นแบบร่างที่ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นร่างสี่แขน เพราะว่าโผล่ออกมาทีก็ตอนใกล้จบแล้วแถมมาทีเดียวก็แพ้เลยด้วย ชึบโอเคเสียบเข้าไปแล้วนะครับก็ เหมือนหัวก็ไม่ได้สูงขึ้นเท่าไหร่นะแล้วก็ ด้านหลังของอันเนี้ยก็จะมีดาบอีกสองเล่ม เดี๋ยว แล้วก็มือกับแขนเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันกับของอันนี้เลยนะ คือเขาไม่ได้เป็นแค่แขนดัมมี่ชุยๆอ่ะคือเป็นแขน แขนที่ขยับได้ครบลูป ครบข้อต่อเหมือนกัน ชึบ โคตรเท่ เฮ้ยผมลองให้มันถือดาบไว้เนี่ยมัน เท่สุด แต่ในเรื่องมันดันแพ้ไปง่ายๆอะดิตรงนี้ ชึบ สวยนะครับอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเอามา สู้กับ Gurren Lagann ทั้งหน่อย นี่ โอเคก็ ประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับตัว SMP เอ่อ รวมแล้วก็เป็น Gurren Lagann ชุดหนึ่งนะตัวของ Enki Enkidu และ Enkidudu นะครับก็ ถ้าใครสนใจในซีรีส์ Gurren Lagann เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ได้เลยครับในบ้านผมยังมีหลายตัวเลย Gurren Lagann ที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกอบเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเอามาให้รับชมกันนะครับหรือถ้าใครอยากรับชมตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ